จะเหงือกเอาไปไว้นู่น
เอาไปไว้ได้เขากินกันคืน วันพอดี
แล้วมันไม่ใส่ฟันนะ
วันใส่แต่ว่าเคี้ยวไม่เป็นถนัดแต่มันไงไม่รู้ มันต้องกินของอ่อนๆ
อืม เอากินเดี๋ยว
เป็นนั่น
ยุงมา อู้ย อืม อืมจิ้มนี่นะนี่
อะไรนะเต็มถ้วยเนี่ย
ปลาสิ
เนี่ย
อะไรต้มแซ่บมั้ง
ไม่รู้ไม่เอาแล้วก็ไปไป
ก็กินปลาไงไม่กินต้มแซ่บก็กินปลา
เนี่ย ก็กินอย่างนี้
ว่าต้องแฟบทำไม นี่กินข้าวไงเนี่ยกินข้าวหรือยังแล้วหมิงจะขึ้นรถไปไหนอะ
เที่ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเหมือนขึ้นรถไปไข่ขึ้นรถ
ไป ไปโกหกเขาไปขึ้นรถคนที่ไปเดี๋ยววิ่งไป
โกหก <laughs> ไปไข่ขึ้นรถแล้วไปเร็ว
ไปขึ้นรถไป
ไปขึ้นรถแล้วไป
เคยไปเที่ยวเกาหลี
ไปขึ้นรถ ไปเร็ววิ่งขึ้นรถเร็ว ไปเร็วขึ้นรถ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 เร็ว ไปเร็วขึ้นรถเร็ว <coughs> ไปเร็วโดด ไปย่าบอกให้โกหกไปขึ้นรถเร็ว ไปขึ้นรถ ไปขึ้น ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่ะมันมาไอ้มันมา มาแล้ว มันขึ้นรถเร็ว ไวเรียนทำไม มันขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว เอาเอาเอาเขาเรื่องเขาเรื่อง <coughs> อร่อยปะ ปลาอร่อยปะ
อร่อย
ปลาร้า
อืม อืม
เอาไม่กินต้มแซ่บเหรอ
มะเขือสี่ลูกกินอิ่มข้าวเลยเนี่ย
ยังอิ่มเลย
อืม
แต่กรอกกินหมดปะล่ะ
ไม่หมดแล้ว
เนี่ย เยอะแยะ
ซื้อมาตั้งเยอะนึกว่ากินหมด
โอ้ไม่ซื้อว่ากันแล้ว
อ่ะ กระปูดปกติก็ให้ซื้อสามสิบ
อืมมาก็
เดี๋ยวพ่อมาก็กินเนี่ย